ตั้งแต่สามีเสียไป คุณยายด่อนต้องดูแลหลานน้องไอ หลานชายคนโตของเธอตามลำพัง
รักหลานผู้นี้รักสุดหัวใจไปแล้ว รักกัน มากที่สุด เหมือน ทำหยังกับเพื่อ เขาไหม มากมากรักมากกันเหมือนแก้วตาดวงใจคือว่าหั่นแหล้ว
คุณยายด่อนทำทุกทางเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวและดูแลหลานชาย ทั้งรับจ้างทำความสะอาดบ้าน ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุให้กับเพื่อนบ้าน ถึงแม้จะทำงานอย่างหนัก แต่รายได้ที่มีอยู่นั้นก็ไม่เพียงพอสำหรับความเป็นอยู่ในแต่ละเดือน 2 ปีมาแล้วที่น้องไอได้เข้าร่วมในโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต ซึ่งสนับสนุนโดยมูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ที่นั่นน้องไออร่อยกับอาหารที่มีคุณภาพ รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเรียน และได้ดูซูเปอร์บุ๊กของ CBN ประเทศไทย ในวันที่น้องไอได้ดูตอนหนึ่งของการ์ตูนซูเปอร์บุ๊กวันนั้นเองน้องไอก็ได้อธิษฐานตัดสินใจมาเป็นคริสเตียน
ไอก็ตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้า เพราะว่าไอได้รู้ความจริง ในเรื่องของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นคนสร้างโลก
ความยากลำบากได้ซ้ำเติมครอบครัวของน้องไอมากขึ้นอีก เมื่อสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดในชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่ น้องไอไม่สามารถไปที่โบสถ์และคุณยายด่อนก็ไม่สามารถไปทำความสะอาดบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน อาหารในบ้านก็เริ่มร่อยหรอลงจนหมด
ตอนนั้นก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้ออาหาร แต่ว่ายังมีข้าวเหนียวกับเกลืออยู่ก็มา กิน แต่ว่ายังไม่อิ่ม แล้วก็ ลุกขึ้นมาดื่มน้ำ2 ครั้ง แล้วก็กลับไปร้องไห้ แล้วก็กอดกันด้วย แล้วก็ไปอธิษฐานครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมากองอยู่นี่เบิดนั่นแหล้ว บ่มีคำสิเว้าแม่ก็น้องไออธิษฐานเด้อพาแม่อธิษฐานแม่อธิษฐานบ่เป็น ก็เลยบอกน้องไอว่าจั่งซี้น้องไอก็พาอธิษฐาน อธิษฐานนำ
ก็อธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์ที่จะมีอาหารกินครับ
วันรุ่งขึ้น ความช่วยเหลือจากมูลนิธิพันธกิจเพื่อพรไทย มาเคาะหน้าประตูของพวกเขา ถุงยังชีพซึ่งมีทั้งข้าวสาร ไข่ปลา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และน้ำยาสำหรับทำความสะอาดบ้าน ได้ส่งถึงมือในทันที
ก็รู้สึกว่าดีใจมากมากเลย ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานที่จะไม่ได้อดอาหารครับ
นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณยายและน้องไอยิ้มได้อย่างมีความสุขขึ้นอีก จากไก่ไข่ที่จะเป็นทั้งแหล่งอาหารในบ้านและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เพิ่มขึ้น
โอพีได้ มอบไก่ให้30 ตัว ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ จะได้มีรายได้เสริมในครอบครัว ปัจจุบันนี้ไก่ก็ไข่วันละ 20 ฟองก็ดีใจมากเลยครับ
คำอธิษฐานของครอบครัวที่เปี่ยมด้วยความเชื่อได้รับคำตอบ และที่ดีใจที่สุดสำหรับน้องไอก็คือ คุณยายด่อนได้เปิดใจรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอีกคน
ก็ขอบคุณซุปเปอร์บุ๊กที่ให้รู้จักกับพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณ OP ที่ช่วยเหลือเรื่องไก่ครับ ขอบคุณครับ
การสนับสนุนจากท่านในโครงการรวีวารศึกษาซูเปอร์บุ๊กในวันนี้ ได้นำการเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งกำลังเริ่มต้นด้วยเมล็ดพันธุ์เล็กๆ และจะเติบโตขึ้นเป็นผู้นำข่าวดีของชีวิตไปสู่เด็กๆ ในรุ่นต่อๆไป
ผมโตขึ้นผมอยากสอนพระคัมภีร์เด็กๆ เพราะว่าซุปเปอร์บุ๊กเปลี่ยนชีวิตของผม